คนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องเอ็นหัวไหล่ฉีกขาด
แล้วถ้าเราสงสัยเราต้องส่งตรวจอะไรบ้างอะพี่
การรักษาจริงๆแล้วที่ที่จะทำให้เราเห็นเรื่องสภาพเส้นเอ็นคือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ
เออพี่โจ้ คนไข้ปวดไหล่มาช่วงนี้ผมเจอเยอะมากเลยพี่โจ้มีวิธีแยกยังไงว่าคนไข้คนนี้ สงสัยเอ็นขาด
จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้เวลาปวดไหล่มาเนี่ยมันอาจจะต้องคิดหลากหลายเนาะตั้งแต่ในช่วงอายุที่แตกต่างกันละสิ่งที่เราสงสัยว่าเรื่องเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดเนี่ยส่วนมากแน่นอนก็มีอยู่สองอย่างอย่างแรกก็เจอในกลุ่มที่อุบัติเหตุเลยยกไหล่ไม่ขึ้นอันนั้นก็อาจจะต้องสงสัยละในกรณีที่เราเอ็กซเรย์ดูแล้วโครงสร้างกระดูกไม่มีกระดูกแตกหรือว่าข้อไหล่หลุดกับอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มคนไข้ที่อายุเริ่มเยอะเลยอันนั้นเกิดเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดที่เกิดจากความเสื่อมสภาพนะครับอย่างที่สองเนี่ยคนไข้อาจจะให้ประวัติบางอย่างเช่นเริ่มมีปวดกลางคืนนอนทับไหล่ไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่าแรงลดลงของที่เคยยกได้เริ่มยกไม่ได้หรือไหล่เนี่ยเริ่มรู้สึกลำบากละในการยกไหล่ขึ้นก็อาจจะทำให้เราพอสงสัยละว่าคนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องเอ็นหัวไหล่ฉีกขาด
แล้วถ้าเราสงสัยเราต้องส่งตรวจอะไรบ้างอะพี่
จริงๆแล้วเนี่ยการเอ็กซเรย์ก็อาจจะพอเห็นบ้างในในรายละเอียดที่คนไข้ที่เริ่มมีภาวะเอ็นไหล่ฉีกขาดแล้วก็มีข้อไหล่เสื่อมร่วมด้วยแต่โดยปกติการรักษาจริงๆแล้วที่ที่จะทำให้เราเห็นเรื่องสภาพเส้นเอ็นคือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับนะ เอ็มอาร์
อืม
ไอ ก็คือการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่าบางคนก็เรียกการตรวจเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะทำให้เราเห็นภาพการฉีกขาดได้ชัดเจนขึ้น
อืมแล้วต้อง เอ็ม อาร์ ไอ ทุกคนเลยไหมพี่ที่ปวดไหล่มา
จริงๆแล้วนี่อาจจะไม่ได้จำเป็นนะพี่ว่าปัญหาก็คือว่าเมื่อเราสงสัยจากการตรวจร่างกายก่อนถ้าสงสัยเราถึงส่งแต่ถ้าอาจจะสงสัยในภาวะอื่นเช่นโรคไหล่ติดอันนั้นอาจจะยังไม่จำเป็นในการส่ง เอ็ม อาร์ ไอ ในช่วงแรก
อืมครับ แล้วอย่างนี้ถ้า เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเอ็นขาดขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำไงบ้างพี่
การรักษาในเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดมันสามารถแบ่งได้สองแบบเนาะอย่างแรกก็การรักษาแบบประคับประคองคือในกรณีที่คนไข้อาการยังไม่เยอะยังพอใช้งานในชีวิตประจำวันได้หรือว่าอายุค่อนข้างมากละเขาไม่ได้ต้องการการใช้งานหัวไหล่ที่มากนักการรักษาแบบประคับประคองก็เช่นลดการใช้งานออกกำลังกายทำกายภาพบำบัดหรือกระทั่งการกินยาและฉีดยาในการบรรเทาอาการ จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อทำให้เขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้แต่ว่าข้อเสียของมันก็คืออาการของเขาอาจจะไม่ได้หายขาดสักทีเดียวเพราะว่าของเขายังมีรอยโรคในข้อไหล่ของเขาอยู่นะครับ นะส่วนอีกแบบหนึ่ง ก็ถ้าคนไข้ยังต้องการ activity หรือเป็นหัวไหล่ข้างที่ใช้งานเยอะหรือว่าอาการเยอะแน่นอนการผ่าตัดปัจจุบันนี้ใช้การส่องกล้องในการเย็บซ่อมเส้นเอ็นข้อไหล่นะครับนะก็ทำให้คนไข้มีการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อรอบๆน้อยนะครับนะเสียเลือดน้อยแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วนะครับ
อืมแล้วงี้ถ้าผ่าตัดเนี่ยหลังผ่าตัดเราต้องดูแลรักษาไงบ้างนะพี่
จริงๆ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คนไข้อาจจะสำคัญสำหรับการดูแลหลังผ่าตัดพอๆกับการผ่าตัดเลยด้วยซ้ำคือการดูแลหลังผ่าตัดนะครับนะหลังผ่าตัดคนไข้อาจจะจำเป็นที่จะต้องใส่ที่คล้องแขนหรืองดการเคลื่อนไหวในช่วงระยะเวลานึงซึ่งก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการขาดของเส้นเอ็นหัวไหล่นะครับแล้วก็คนไข้ก็ค่อยๆทำกายภาพไปจะโดยแพทย์แนะนำหรือมาทำกายภาพที่โรงพยาบาลแล้วก็ค่อยๆฟื้นการเคลื่อนไหวของข้อไหล่รวมกระทั่งการฝึกกล้ามเนื้อในการกลับไปใช้งาน ส่วนคำถามที่ว่ามันคาดหวังว่าจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับในคนไข้บางคนรอยฉีกขาดไม่ได้ใหญ่มากนักโอกาสขาดซ้ำหลังผ่าตัดมันน้อยแต่ว่าในกรณีที่รอยฉีกขาดค่อนข้างกว้างแน่นอนการฉีกขาดซ้ำหลังผ่าตัดก็อาจจะสูงขึ้นนะครับ
อืมโอเคขอบคุณมากครับพี่ผมน่าจะรักษาคนไข้หัวไหล่ที่เจ็บมาได้ดีขึ้นเลย